Filmmaker มันเอาชนะขอบเขตและข้อจำกัดของตัวเองได้ คือดูหนังแบบนี้แล้วผมจะรู้สึกทึ่งรู้สึกชอบรู้สึกรักมันมากเพราะรู้สึกว่าข้อจำกัดมันเยอะเยอะเยอะแต่เขาเอาชนะตรงได้และสามารถมอบหนังที่มีความแบบเข้มข้นจริงจังสนุกสนาน
And it's legal?
Law.
May I at least see my cousin?
You can fuck right off.
I would love to, sir, just as soon as I get my money.
Rebel Read Red Alert ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเหมือนกัน แต่ไม่สำคัญหรอกครับ เพราะว่านี่คือหนัง Netflix เรื่องหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยจะได้แสดงโดยจอห์นโบเยกาจาก Star Wars นั่นแหละครับ เคยจะมาเป็นพระเอกเรื่องนี้นะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องบทเรื่องโควิดอะไรไม่รู้ รวมๆกันสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่แล้วหนังมันก็เงียบหายไปเลยครับ หายไปหลายปีมากผมก็จำมันไม่ได้แล้วว่าตั้งแต่ก่อนโควิดนู่นเลยอ่ะมันหายไปเลย แล้ววันหนึ่งมันก็กลับมาครับ ตอนที่มันเข้าฉายอ่ะผมยังไม่รู้มันเข้าฉายด้วยซ้ำนะ แต่เริ่มเห็นกระแสบอกไหนไม่เห็นมันไม่เห็นเหมือน John Wick นู่นนั่นโน่นนั่นนี่ต่างๆ ผมก็เฮ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้ แล้วคนบ่นก็ไม่เหมือน John Wick เราก็ดูก็ได้เว้ยเราอยากรู้เหมือนกันว่าที่เขาด่ากันที่เขาบ่นกันมันเป็นยังไง และพอดูจริงแล้วพบว่าเชี่ยแม่งโคตรมันเลย แม่งมันแบบมันชิบหายเลยสำหรับผม คือต้องบอกก่อนว่าถ้าคนบอกว่ามันไม่เหมือนกับ John Wick อะผมเห็นด้วย 100% เลยครับ เพราะว่า John Wick อะมันคือหนังนักฆ่าที่อยู่ในโลกที่มันเหนือจริงมากๆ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 แบบที่แบบกูยิงใครก็ได้ กูแบบเก่งวิ่งมา100 คนกูฆ่า100 คนทิ้ง นั่นคือโลกที่ John Wick มี นั่นคือสิ่งที่ John Wick สร้างให้เราเชื่อว่าตัวละคร John Wick แม่งฆ่าคนเป็นร้อยคนได้ไอ้เรื่อง Rebel เนี่ยมันคือหนังที่แบบโคตรจะ realistic เลย มันยืนอยู่บนความจริงมากๆว่าถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งเราอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยเราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ยังไง แน่นอนพระเอกแม่งสู้เก่ง โอ้โห กูสู้เก่งสัสๆกูฆ่าคนได้ แต่คำถามคือฆ่าคนแล้วไงต่อ มึงก็ต้องโดนตำรวจจับ มึงก็ต้องโดนคนสุดท้ายมึงก็ต้องติดคุก 30 ปี หรือติดคุกตลอดชีวิตอยู่ดี เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันคือการเอาตัวรอดจากการโดนรังควานโดยตำรวจ คุณจะทำได้ยังไง แล้วก็พระเอกก็เป็นคนดำด้วย มันก็ยิ่งเป็นกระแสว่าเอ้ยคนดำแม่งแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าโดนดูถูกอยู่แล้วว่าเอ้ยเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมันต้องมีอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันก็สะท้อนสิ่งที่คนดำต้องเจอในสังคมจริง ๆ หรือไม่ต้องเป็นคนดำก็ได้ คนธรรมดาทั่วไป ก็สามารถอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักเรา เราเป็นคนนอกเข้าไปในเมือง เราก็สามารถโดนตำรวจรังควานแบบนี้ได้ ระบบตำรวจของอเมริกามันจะต่างกับเราเนาะระบบของเรามันเหมือนกับว่ามันยังมีการขึ้นตรงกับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเป็นสายบังคับบัญชาใช่ไหมแต่ของอเมริกาบางเมืองบางที่อ่ะด้วยความที่ว่ามันไกลปืนเที่ยงมากๆทุกคนมันห่างไกลจากทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละเมืองมันห่างกันมากเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีแบบว่า connection หรือสายอะไรกันนะเขาก็เป็นแบบเป็นเมืองของใครเมืองของมัน ทุกคนก็ดูแลเมืองของตัวเองอะไรแบบเนี้ยอำนาจสิทธิ์ขาดของตำรวจมันก็จะเยอะมาก แล้วมันก็จะมีการ abuse ทางอำนาจเยอะมากๆ แล้วระบบตำรวจมันก็จะแบบบางที่มันก็เลวร้ายมากๆ บางที่มันก็โอเค บางที่เขา defund the police ไม่รู้ใครเคยได้ยินหรือเปล่านะเป็นแบบว่าเฮ้ยเราจะไม่แบบทำให้เงินคุณไปแล้ว คุณต้องปฏิรูปตัวเอง หรือไม่ก็ใช้ตำรวจส่วนกลางมาคือเป็นปัญหาของอเมริกาเขา เยอะๆมากๆเนาะด้วยความที่แบบเขาหลากหลายพื้นที่พื้นที่ก็กว้างใหญ่มากมันก็เป็นปัญหาตำรวจที่เขามีมาอย่างยาวนานหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่านอกจากการที่มันเป็นหนังที่สนุกมากๆแล้วมันยังเป็นปัญหาเป็นหนังที่พูดถึงปัญหานี้แต่ว่าไม่ได้พูดอย่างแบบเป็นหนังดราม่าเป็นแบบเป็นหนังสารคดีที่พูดแบบจริงจังแต่ทำให้เราเห็นภาพว่าเฮ้ยทุจริตอะเวลาที่แบบว่าบอกว่าโดนตำรวจจับโดนตำรวจรังควานเนี่ยมันเป็นยังไงมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเป็นแบบเหมือนในหนังว่าไม่มานั่งแซวมาไล่ขับมาก่อกวนแต่ว่ามันมาในรูปแบบของการตรวจค้นมันมาในรูปแบบของการรังควานแบบเฮ้ยเอาเงินมาจากไหนเอาเงินมาได้ไหมถ้าไม่เอาเงินออกมาไม่บอกว่าในกระเป๋านี้เมื่อไรไม่ให้ค้นไม่ให้ค้นหรอไม่ค้นได้แต่ว่าคุณต้องรอให้มีอะไรเขาหมามาอีกครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงนะแต่ถ้าคุณต้องไปที่ไหนสักที่ใน1ชั่วโมงนี้คุณจะทำยังไงคุณก็ต้องยอมให้เขาค้นพอเขาไม่เขาค้นปุ๊บเขาก็มีอำนาจในการยึดของคุณคือมันเห็นเลยว่ามันเป็นการรังควานด้วยระบบที่อนุญาตให้รังควานระบบที่ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องประชาชนแต่ท้ายที่สุดแล้วระบบนั้นรูปแบบนั้นสุดท้ายแล้วมันถูกผู้ใช้กฎหมายที่ไม่ดีในการที่นำเอาสิ่งที่เอามาปกป้องเรามาทำร้ายเรานั่นคือสิ่งที่หนังเรื่องนี้บอกมากที่สุดนะครับสิ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องเรากฎหมายที่ถูกสร้างเพื่อปกป้องเราสุดท้ายมาทำร้ายเราเช่นเดียวกับตำรวจตำรวจถูกสร้างมาเพื่ออะไรเพื่อปกป้องเราแต่สุดท้ายแล้วอีตำรวจนั่นแหละที่มาทำร้ายเรามันพูดถึงระบบที่กำลังจะพังทลายมันพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเลวร้ายลง ในสังคมอเมริกานั่นคือสิ่งที่พวกเรื่องนี้กำลังจะบอกเราเพียงแต่ว่าเขาบอกเราในฐานะของการเป็นหนังอะไรฮะเป็นหนังแอคชั่นจะใช้คำว่าแอคชั่นก็คง ไม่ถูกนะก็ต้องบอกว่าเป็นหนังแนวสืบสวนสอบสวนแอคชั่นแล้วกันผมจะไม่บอกว่ามันเหมือน John Wick ผมว่ามันเหมือน Reacher ผมไม่รู้ว่ามีใครได้มีโอกาสดูซีรีส์ Reacher ของ Amazon Prime หรือเปล่านะไม่ใช่ทอมครูซนะที่เป็นพี่ตัวใหญ่ๆมันจะ feeling เดียวกันครับมันจะเหมือนกับว่าพระเอกไปอยู่ในเมืองเมืองนึงโผล่เข้าไปในเมืองเมืองนึงแล้วเจอปัญหาแล้วตัวเองต้องไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในเมืองเมืองนั้นโดยที่แบบว่าเป็นพระเอกมาแบบตัวเปล่าไม่มีพลังไม่มีอะไรเลยไม่มีมากับตัวเปล่าเปล่าเปลือยแล้วก็ต้องมาดิวกับปัญหานั้นขณะที่ตำรวจ local อ่ะมันดิวไม่ได้เพียงแต่ Reacher ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีความเวอร์วังของตัวพระเอกที่เป็นตัวพระเอกล่ำใหญ่พระเอกจะต่อยใครกระทืบใครยิงใครก็ได้ก็เหมือนกับแบบเป็นหนังแอคชั่นยุคเก่ามากๆ90 80เป็นมีความเป็นหนังคาวบอยบ้านป่าเมืองเถื่อนมากๆไอตัวพระเอกอะเนาะแต่ว่าตัวพระเอกใน Rebel Ridge มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องสู้อยู่ในระบบเท่าที่มันทำได้พยายามจะใช้ความสามารถของตัวเองในการต้องอยู่ในระบบด้วยไม่ได้กระโดดออกมาเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ใช่แค่ว่ากูจะสู้กับใครกูจะทำร้ายใครกูจะฆ่าใครแต่สถานการณ์คือกูจะใช้ skill ที่กูมีในการที่กูจะเอาตัวรอดและเอาชนะพวกนี้โดยที่กูไม่เลยเถิดไปจนสุดท้ายแล้วกูต้องติดคุกอ่ะผมเลยรู้สึกว่าตรงนี้มันดีมากๆและที่ชอบไปกว่านั้นเลยคือในบทสรุปของเรื่องผมมีความรู้สึกว่าเขาจบอย่าง realistic อ่ะเขาจบอย่างเข้าใจโลกเขาไม่ได้จบแบบขาวดำจนเกินไปเขาหาทางที่จะจบเป็นสีเทาได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหนังที่ถ้าคุณคาดหวังให้เป็น John Wick มันก็ไม่ใช่ John Wick ครับแต่มันเป็นหนังแอคชั่นที่มี layer ที่ดีในการเล่าเรื่อง มันมีหนังแอคชั่นที่คิดสถานการณ์มาอย่างยอดเยี่ยม มันเป็นหนังแอคชั่นที่มีฉากแอคชั่นที่มันมีความ realistic และที่สำคัญที่ผมชอบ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 มากที่สุดเลยคือ มันรู้สึกได้ว่านี่คือหนังทุนต่ำอ่ะเขารู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เขาทำอะไรไม่ได้บ้าง มันก็ต้อง adapt เอาว่าเฮ้ยกูค่ามีฉากบู๊เยอะๆไม่ได้ กูเอารถชนกันเยอะๆไม่ได้ กูทำแบบนู้นแบบนี้มันนี้ไม่ได้ มีภาพกว้างไม่ได้ กูจะทำยังไงให้การขับรถครั้งนี้มันสนุกที่สุด กูจะทำยังไงให้การไล่ล่าครั้งนี้มันสนุกที่สุด เฮ้ย กูเอากล้องอยู่ในรถบ้าง กล้องอยู่ข้างรถบ้าง เอากล้องอยู่ข้างหน้ารถบ้าง เฮ้ยพวกเราตัดสลับภาพกว้าง ภาพแคบ เอากล้องอยู่ตรงนี้นะเว้ย ตัดมาตรงนี้นะเว้ย เฮ้ยปาระเบิดควันให้มันวิ่งเข้ามาทีละคนนะมันเรารู้สึกได้ว่าเขามีเงินจำกัด เขามีงบจำกัด แต่เขาเล่นกับความจำกัดยังไง ให้มันออกมาสนุกได้ มันคือการที่ filmmaker มันเอาชนะขอบเขตและข้อจำกัดของตัวเองได้ คือดูหนังแบบนี้แล้วผมจะรู้สึกทึ่ง รู้สึกชอบ รู้สึกรักมันมาก เพราะรู้สึกว่าข้อจำกัดมันเยอะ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 แต่เขาเอาชนะตรงได้และสามารถมอบหนังที่มีความแบบเข้มข้นจริงจังสนุกสนาน มุมกล้องอะไรไม่น่าเบื่อเลย ดูสนุกมากๆเรื่องนึงเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยลังเลจะไม่ว่าคนอื่นบอกว่าไม่เหมือน John Wick เลยมันสนุกไหมลองเปิดใจดูครับ มันไม่ใช่ John Wick หรอก แต่มันเป็นแอคชั่นสืบสวนสอบสวนในอีกแนวทางหนึ่งที่มีเงื่อนไขและโลกที่แตกต่างจาก John Wick คล้ายคลึงกับซีรีส์ Reacher แต่ว่าเข้มข้นกว่าจริงจังกว่าแล้วก็เศร้าโศกมากกว่านะครับสำหรับ Rebel Ridge Lake ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าสนุกดีนะครับ มีอยู่ใน Netflix ไปดูได้วันนี้เลยนะครับ คุณศาสกรบอกว่าดีแล้วครับ ที่มันไม่เหมือน John Wick มีแนวทางของตัวเอง ผมไม่รู้ว่าใครไปบอกเหมือน John Wick นะ อาจจะเป็นค่ายหนังเองหรืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับ คุณเม็กซ์บอก Rebel ที่เจอคนวิจารณ์นี้ต้องไปโทษคน brief โปรโมทเลยครับ เพราะเหมือนไป brief ไว้คำว่าเหมือน John Wick โปรโมทกันทั่วจนหลายคนเข้าใจผิดตั้งความหวังไปคนละทางจริงเหรอคือผมไม่ได้อยู่ในอีเมล chain ของ Netflix เลยครับ มันจะเป็นพี่ PR คนหนึ่งที่แบบคอยชวนผมอะแต่ว่าเพราะฉะนั้นผมไม่รู้เวลาที่อีเมลมัน brief มามัน brief มาว่าอะไรอะ อันนี้ก็ไม่รู้เลย คุณศาสกรบอกเหมือนนึกถึงแลมโบ้ภาคแรกมีคนบอกเหมือนแลมโบ้ภาคแรกเหมือนกัน ก็คงเป็น feel แบบนั้นนะครับ